สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพ <laughs> ทุกท่านครับ <laughs> สุมัญญาแชนแนลเด้อครับเด้อ มาพ้อกับลูกๆเต้าๆเด้อครับ อ้ายซ้ายเอื้อยพี่ อาวอา ป้าน้าบ่าว <laughs> คุณพ่อคุณแม่ที่เป็นที่เคารพของลูกของเต้าเด้อครับเด้อ แล้วก็ตายาย ปู่ย่านะครับ มื้อนี้พ่อสุมัญญาเว้าเด้อครับ พร้อมด้วยไอ้ที่ต้องปาน แสนสมบัติหมอแคนนะครับ อายุอานามก็ ผู้คนก็จะได้ห้าของ หกของ เจ็ดของแล้ว พ่อยาวนี่เจ็ดของ มื้อนี้ได้เก้าของนะครับ อายุนะครับเนาะ ไปหาขายอายุไสก็ขาย เด็กน้อย เด็กน้อยบ่กล้าซื้อ คันแม่นขายอายุนี่รวยเลยเนาะ ไอ้ทิศเนาะ รวยเลยเนาะ ขายออกวัง 80 เนาะก็ได้เลยเด้ ว้าย แม่นบ่ล่ะ ที่มันขายบ่ได้ซั่นเด้อว่า อันนี้มาเว้าเรื่องของภาคพื้นอีสานบ้านเฮา ภาคพื้นอีสานบ้านเฮานี่มีของดีหลายหลากเด้ ไอ้เสี่ยง แต่ว่าผู้สานต่อนี่สิสานต่อก็นำครูได้หรือบ่เท่านั้น อาจจะเป็นตั้งแต่หมอลำจังซี่นะ แต่ว่าพ่อยาวเจ้าอยากก็ตัว จากสมัย สมัยอันข่อยเป็นนั่น หมอลำเป็นพระเอกหล่อๆ นี่ บ่ เกาหลังอันนี้ อันรูปหลังอันนี้ สิฮากปะนะ เจ้าว่า หล่อๆ นะ เป็นจังซั่นแหละครับ บัดนี้สิมาเว้าเรื่องการหมอร้องหมอลำ แต่กี้ลำมีหลายลำแท้เดียว
เนี่ย
ลำที่เป็นหลายๆ เรื่องเนี่ยคือทำนองขอนแก่น ขอนแก่นลำเป็นทุกเรื่องเนี่ย เป็นต้นว่าเรื่องแก้วนามาก็ได้เด้ ลำแก้วนามาก็เป็นทำนองว่าของหมอลำใหญ่ๆ เขาเล่นมา จังพี่ถือรัตนศิลป์นะสิ เราก็เล่นเนี่ย พี่ผ้า <laughs> ลำแก้วนามานี่ปะโถ เป็นในโลกพวกนี้นั่นน่ะ พี่ถือรัตนศิลป์อินตานี่บ่ธรรมดานี่ เราออกมาโศกก็ยิ้มเด้ ถือนี่ โศกธรรมดา ธรรมดาโศกก็ต้องให้เด้ พี่ถือโศกยิ้มเด้ แต่วันนี้ผู้สาวยังมักอยู่เด้ <laughs> แล้วว่าพี่ผ้านี่ลำดี ลำทำนองเพิ่นเนี่ย ลูกหลานได้บ่ โอ้ ได้ครึ่ง คุณแม่อยู่ผ้าบ่ มาทั้งพี่ก็มาทั้งพี่เนี่ย บัดทั้งประถมบันเทิงศิลป์ แม่ถมนี่ครับว่าได้ลำ บ่แม่นได้เป็นหัวหน้าซื่อนะ แม่ถมเป็นหมอลำมาก่อนเด้ หมู่เพิ่นก็ศิษย์อินตาไทยราษฎร์ มีเอกก่อนมันอยู่ว่าพี่ถมเนี่ยเขาเจ้าเป็นเสี่ยวกัน แล้วก็มีละนางวี นางเอกสงวนศักดิ์ ลุงเสน่ห์ สมัยนั้น นั่นก็ลำดีนั่นก็ได้ สงวนศักดิ์มาลำเรียกเทพไทยเพิ่นนั่น เทพละไทยทอนเท้า คนนี้ ลูกลอยได้สงวนศักดิ์เห็นบ่ สงวนศักดิ์ลุงเสน่ห์น่ะ เคยได้ยินบ่ นั่นเป็นพระเอกหมอลำที่ลำทำนองขอนแก่นคนแรกของขอนแก่นเฮา แล้วก็มีพี่ควร ประมวล ประมวลนี่หมู่เดียวกันกับพ่อยาว นั่น มีของเก่าๆ อีสานบ้านเฮามันมีหลายหลากเลยเด้ ขอนแก่นเฮาเป็นหม่องพิณแคน แล้วก็พิณหมอลำ จะมาหัวหน้านี่ก็หลายนี่ครับ จังว่าหัวหน้ามีห้าคณะซั่นน่ะ ธรรมสวัสดิ์ ลุงสวัสดิ์โชว์ แล้วก็คณะติตุ คณะ โอ้ย หลายคณะผมก็ลืม มันโดนเนาะ อันประมวลโชว์เนี่ย บ้านหัวสานี่ นี่ก็หมู่เดียวกัน มันก็ตายกันหมดแล้ว มีแต่ลูกแต่หลาน นางหมี นางหยังหลาย นางลูกสาวลูกหลาน เต็มบ้านเต็มเมือง <laughs> นั่นแหละ หมอลำขอนแก่นไม่ลำหลายทำนอง แต่ว่าลำบ่คือกันเด้ ลำพงศาวดาร ลำขอนแก่น ลำเรื่องนี่คือมีเรื่องลำได้คือ ลีลาวดี แก้วนามา จำปาสีต้น คูลูนางอัว ท้าวสังกทัต ท้าวกำกาดำ ท้าวหยังอ่ะ ท้าวนางคณะ นางเอกไข่เนี่ย นางเอกไข่ ท้าวสุริวงศ์ ท้าวอรพิน ไปซะเนี่ย โอ้ นางอรพิน นางไล่ไปแล้วเนาะ ท้าวนั่นท้าวนี่หลายท้าวลำได้หมด เจ้ากิ้งก้อยก็มีตัวลำ โอ้ย ท้าวอันหยังกว่า ท้าวสามหุดสามเป่าก็มีเลย ตะกี้ แต่ว่าลำเพิ่นเนี่ยลำได้ทั้ง ได้ลำเรื่องเดียว ขุนช้างขุนแผนเท่านั้น สินไซก็ลำได้เรื่องเดียว คือสินไซเท่านั้น สิมาลำสินของก็บ่ได้เด้ สิมาลำสินไซเลยมาลำสินของก็บ่ได้เด้ สิมาลำสินต้นสิก็บ่ได้เด้ ลำสินลือก็บ่ จักลือบ่เจ้า
โอ้โห มันใหญ่พุ่นเว้ย
ลืมนี่ใส่แท่นตรง ตรง เอาตรงจังมาทีหลังนี่ ลือมาก่อนเด้ แท่นลือคือตรง ตะกี้น้ำขาดจะได้ไปใส่ตรง โอ้ย มาหลายๆ กัน เดี๋ยวโลกฟ้าขันยาบ้านเฮาเลยเนาะ เป็นนายพูดเนาะ เอาว่ามาจังลำเพิ่นนี่ เอามาลำมาจักก่อนมึง เอาเป่าขึ้นมา ลำมา ขอลุงศิลป์ อาจารย์พันธุ์ จังว่าเปิดผ้ากัง ผ้ากัง ออกมานั่งคันมองดู มีแต่พวกสาวคู่มานั่งดู อยากอายเด้ม ไปลำโรงเรียน ตอนนั้นไปลำโรงเรียน มีแต่ครูมานั่งฟังนะ ขนาดโรงพยาบาลกัน กวักกวักกัง ออกมานั่งอยู่งากอยู่ตะการ มีแต่นางพยาบาลมานั่งฟังคลำเดิมตัว แน่ น้องสาว น้องสาวก็ฟังเด้อกะผู้กาผู้กินดอกกำกามันลงเล่นน้ำไปกินกะกุ้งแล้วน้อง ยังยองยองปะของกะวังกะกะกะตามองไปกะมองมาแม่นกากินกล้วย กากินกล้วยมีกกกล้วยกันกองละขะแจกับกล้วยกองก้นกองกิน มาดิ้นอย่าเฝ้าไปไส ชื่นใจละไม่เราได้ดิ้น เราดิ้นกันแบบมีศีล ดิ้นไงกินกินเป็นบุญบ้านเรา ดิ้นไงกินกินเป็นบุญบ้านเฮา ความบุญเต้านี่มาดลใต้ว่าพวกพ่อลุงแม่ป้ามาพร้อมม่วนกันนะ เป็นจังสัน จังสันเฒ่าแก่พาทำมีหมอลำมางานกะม่วนกัน ชาวบ้าน ชาวบ้านผู้ชาวบ้าน เต็งเต็งกะเต็งเต็งกะเต็งเต็ง นี่ว่าพ่อเปิดฉากเลยเริ่มมันสิเข้าเรื่องได้บ่ เอาขุนแผนออกมา นี่น้องสาวก็ส่วนเอาแก้วไปกินยามมีพี่ก็สาวสติก็นมล้นไปท้องหล่านอสม จำแล้วจำก็จดจอจำจดปรากฏก็มีคนฟังนางใหญ่หลายล้น คนฟังเรื่องเป็นลำเพลินแน่นเลิกดึกเข้ามาแห่งจำผู้ก่อนข่อยแห่งหลาย ใครเขียดเชนก่อนเจนขอก็ผมเป็นหมอลำเพลินไฟสารเฮาพุ่น ขัดบ่ได้ขวดกูนุ่นกูจีแซบอีหลีแม่นเบ้าเด้อเจ้าจื้อเอา จื้อออกไปเด้อเจ้าก็จื้อเอา เต็งกะเลงเต็งเต็งแน่ <laughs> ว่ายากบ่ได้เด้ เพราะว่าข่อยบ่แม่นลำเพลินเด้
เจ้
สาธิตเนี่ยบ่แม่นทองจันทร์เด้ สาธิตบ่แม่นทองจันทร์
เจ้
นี่คือการลำของอาจารย์พอลุงศิลป์พันธ์ อาจารย์ผมเอิ้นเพิ่นอาทิตย์คือนะครับเจ้า
เออ
เขามาย่างกันอยู่ซ้ำกันเนี่ยเนาะ แต่ว่าเราว่าเราเสียแล้ว มันแค้นใหญ่ ยโส ยโสธรนี่เป็นเมืองลำเพลินโดยตรงเนี่ย จังลุงโลดเพชรธงชัยก็แม่นเนี่ย สมหมายน้อยดวงเจริญก็แม่นเนี่ย ลำเพลินมาเนี่ยพวกนี้ ทองไม้มาลีนี่ก็แม่นเนี่ย ทองไม้มาลีอยู่เขตศรีสะเกษกับยโสต่อกัน อันนั้นบ่ลีก็ลำ คุณพ่อเจ้าพ่อลำแพน ไปอยู่นำกัน 4 ปีครับ ทองไม้มาลี เจ้าพ่อสีไห บาดนี้หันมาลำทางพี้เด้อบัด ทางทำนองของอีเพีย ทางเมืองเลย โอ้ ทางอันชัยภูมิ ชัยภูมิหมอลำ นักร้องดังก็อย่างว่า ลำดัง หมอลำทองดี ลำทองดี ลำบ่คือเฮาดอก ลำ บาดนี้ก็มาทางลำเรื่อง ลำเรื่องนี่ โอ้ย ลำมาเมืองเลยเนี่ย เขาเจ้าก็ลำบ่เป็น ลำบ่ยันจ้างคณะนั้นคณะขอนแก่นไปฟังหมด ในอุบล อุดร อันนั้นอุบลก็มี เอาเปนะ สมัยวัน อังคณางนี่นะ สบายแพรบทสดตายแล้ว นี่มีแต่คนดังๆ หมด สบายแพรนี่คนงามจังนี่ พออำพรสง่าจิต ขอนแก่นมาปีนั้น มาลำอยู่ขอนแก่นนี่ โอ้ย ข่อยเป็นบ่าว ไปเบิ่งอันสบายแพรบทสดนี่ จะว่าแผ่นดินเหลืองมา ออกมา อังคณางกับแผ่นดินเหลืองกันออกมา แต่ว่าอันเอาไปน้อยๆ ขาวๆ ดอก ไปแก้ <laughs> ไว้บักน้อยมาลำดีแท้ แต่ว่า <laughs> แต่แท้ เพิ่นเกิดรุ่นข่อยปีเดียวนึง คนน้อยซื่อๆ ไปร้องพอต้องคำเพ่งดีอยู่บ้านฝางเนาะ โอ้ย ใส่เข็มทองเด้ เพิ่นอ้วนจังน้อยแต่ลำ โอ้ย คำเพิ่นบ่ได้แต่ง ด้นเดาไปคว้างวัดสวนอยู่แล้ว
เนี่ย
บ่ขวางบ่ค่า ลำกุมภาเอ้ย กุมภา กุมภา มันลำไปแล้วนะ เอาป่าไม้ดันป่าไผ่นาง กุมภาผู้ไผ่กระดองไปไว้ฟ้าว คนนี้ มีสีขาวเสียแหล่ปนกันชิ้นควยควยและสั่งข้าวนี่กระลวงลาย ผู้นี้ <laughs> ไปสั่นดิ นี่คือลำ เอาเจ้าพอไล่ไงมัน ไล่นี่มันสูงเนี่ย ไล่ไง ไล่ไง
ไล่ไงนะ
ไงมัน เนี่ย จังหวะมาลำขอนแก่นได้บ่ ลำเรื่องเด้ อันลำเรื่อง เฒ่าหัวคอลอ หัวคอลอเนี่ยเกิดบ้านหนองหิน มันว่าบ้านหนองหินเป็นผู้ลำ โอ้ย ลำ จักกะหัวคอลอ มีแต่หัวกับคอ พ่อได้เว้านำพ่อ พ่อเอ้ยพ่อ พ่อเอ้ย โอ้ย อยู่จากลงไปข้า สะเพตะลอยลอง พ่อเอ้ย หรือว่าพระพ่อเจ้าสิจาเว้าว่าจังใดพ่อเอ้ย มื้อนี้ลาแก่นไทยตนพ่อพระบิดาสิลงนาวากะลองไปตามน้ำ พระบิดามารดาเจ้าให้คล้องคอสิกลับเต้า ตะเว็นมืดซุ่มเล่าบาดเท้าที่เต้าเคินนา นั่นนี่เด้ ทำนองคำหัวขลอเด้นี่ มาคือกันเด้ มาทางอันหมอลำทางชุมแพ วงละวงเด้ เรื่องวงนี่ลำขึ้นแหล่นี่
เนี่ย
ประมวลโชว์ก็ลำขึ้นแหล่นี่ เอาฟังประมวลโชว์ พอรายเก่านี่ละ ประมวลโชว์ลำทำนองผู้เดียว ลำแปลกกว่าหมู่ ดังเลย งานอังออกกว่าปีแล้ว ตกสมัยอพอลโล ประมวลโชว์ มาลองส่ง มาลองส่ง พ่อแม่เอ้ย ดีบ่ดีเหม็นกะรู้ ดีบ่ดีกะรู้ หมอลำหมู่มันมีหลาย ลำก่อนตายก่อนเดากะเล่าเศร้ากันหมดแล้วล่ะ แล้วไปตามแถวแน่ไม่ไปมาน้อมกันเขียวอ่อน กันเขียวอ่อน หน้าอ่อนซ้อนในพี่น้อง ข้าวนี้ได้ล่วงมา ไอ้สิเด้ ข่อยว่าหลายบ่ได้ ทำนองมันเปลี่ยนไปแล้ว นี่คือทำนองประมวลโชว์ เดี๋ยวนี้ลูกหลานซุมื้อลำทำนองเดียวกันหมด จังแม่นทำนองขอนแก่น ออกมาทำนองเดียวกันหมด จังรัตนศิลป์เนี่ยลำเฒ่าแม่ก็ทำนองหนึ่งเนี่ย <coughs> เอาว่ามาเฒ่าแม่ <laughs> เฒ่าแม่ เอ๋ พะนางเอ้ย พี่นี่แนวน้ำแม่ หากินยามค่ำพะนางเอ้ย เอ๋ มาพบมาเขือ มาพบเครือมาแข้ง มาพ้อหน่อยดองแดง สาแล้วบ่อยากหนีพะนางเอ้ย คันสิยองหยิบยื้อ มือถึงยันเพิ่นด่า มีของเพิ่นก็เฝ้า มีเจ้าเพิ่นก็ห่วง เจ้าผู้ต้องยอดดัว มีคนขัวเป็นนอคำ เอานอสายตาดำ ค่าแพงพันล้าน พระที่ต้านขานคำบนบอก ออกปากต้านขานข้อต่อชายนางเอ๋ยอ้อย <laughs> มีถือเด้ เดินมันก็เดินก่อนได้บ่ เฮินนางกะลิงลำไม้กะต้นละตำลำสูง มีมะกุงไปแกมเก๋ไก่ลำเลียนลำในกะลังกะเลียนต้นต้นกันทันที คันมีเจ้าห่วงต้นไปตามใต้ตัดต้นพ้น ที่นั่นเขียวอ่อนนอนดินแล้วมีมะอินได้นี่แหละเขียวกับปองกระซ้อนแซมกันเอียงกันขึ้นแต่เขียวงามเป็นหอมได้ยินลมพัดตองใบไม้บินเวิน ขึ้นกกยืนได้ยินนกเขาขันละว่าเสียงเละละอาดันกะยากะเลยสงฟ้า นะ นี่ทำนองโบราณนี่ อินตา คือว่ามันต้องเป็นเรื่องเป็นราว พ่อย่อจะลงไว้ให้ลูกให้หลานไว้ แต่ลำให้ฟังเบิ่งกัน นี่คือลำทำนองการลำของแต่ละคณะสมัยนั้น ต่อมาเมื่อมาลำ <coughs> หยังล่ะเขาเอิ้นลำ ยังมีเพลงขึ้นมาหลายจังหวะทำนองขึ้นมาเลยบัด เป็นต้นว่าลำแพนนี่ เสียงสูงนะ อันนี้เขาลำนำเขาบ่ได้ ลำอ่านเนี่ย อ่าน มาทีละแรงเนาะ เนี่ย อันนี้ หมอลำก็ดังๆ ซุมื้อนี่ล่ะ
เนี่ย
ลำกลับไปนำเพิ่นบ่ได้ เฮ็ดหยังก็บ่ได้ เสียงบ่สูง เสียงบ่ถึง ก็เลยหันมาเสียงต่ำนี่ล่ะ หันมาลำแบบธรรมดาเฮานี่ล่ะ ลำธรรมดาก็มีกลอน มีกาบว่า แต่กลอนสวัสดีประชาทานนี่ก็เป็นกลอนลำเด่น ฟังลำก็ได้ ลำกลอนก็ลำเลียงก็ได้ แล้วกลอนเดียว ลำเด่นโซแนวเนี่ย
เนี่ย
<coughs> จำลำกลอน แล้วจำลำเลียง เอาลำเลียง เอ้ย สวัสดีประชาท่าน ผู้ที่มาในงานวันนี้ก็ดีอยู่ หูอยู่นาตาอยู่บ้าน หัวล้านอย่าลืมของ ฮีต 12 ของพระเจ้าพากันเจือจำเอา อย่าไปมัวเมาหลง พุทธองค์ก็ยังว่าเอา ศาสนาจวนเขา 2000 ฟ้าสิลั่น เมืองสวรรค์สิกลายเป็นป่าช้า พญาบ้านสิลักหนี ตลอดทุกเมื่อนี้ ผีป่าเหวแล้วกัน พ่อแม่เอ้ย สวรรค์เป็นสนามรบ ได้ครบปีสิมาจอ ตกปีจ่อมานี่ ยังจักปีละเจ้าว่า ตรงกับศาสนาพุทธกาลอ่านอ้าง วางไว้ทอใด ตกฮอดปีกายใจ ใกล้แล้วไปจ่อกุล หมุนพอปานกลางหาน ปั่นป่วนควรเอา คนสิไหลมาเข้าจ่อกับกุล คนสิวุ่นพอปานเส้นข้าวปุ้น คนสิวุ่นวุ่นกัน ศาสนาจ่อจันมันสิแม่นจริงไหม ก็จะถึงพญาธรรม ผู้สินำมาลาง สิมาทางแปลวฟ้าหอไม้คนเบิ่ง เพิ่นจะถือเอาเครื่องมาฮ้อนเอาผู้ฮู้ ธนูทอนหมู่เฮา 589 ขอวังร้อยพรรษา สิมาทำสงคราม นอพระธรรมสิมาคำ พากันจำศีลห้า ภาวนาไว้แน่ เด้อคุณพ่อคุณแม่ ให้ตักบาตรและหยาดน้ำ คอยท่าพระเมตไตรพ่อแม่เอ้ย เดี๋ยวนี้มาฮอดใกล้ อีพ่อใหญ่บ่ทันตาย ชายก่อนหลังผู้ฟังมันเยิน เอาเว้า นมนี่ก็เว้าแต่บ่
เนี่ย
ข้าพเจ้าเอง เสียงมันหวาน
เนี่ย
ข้าพเจ้าเองเนี่ย
เออ พอแค้นแต่บ่นี่บ่
บ่ แก้มเงียบไปก่อน
โอ้ ติ
ข้าพเจ้าเองคือปิ่นทองเนาะ องค์ชายปิ่นทอง
เออ
แต่ก่อนนี่เป็นปิ่นเหล็กเด้ ต่อมานี่ทองมีราคาเลยเป็นปิ่นทอง ต่อไปอาจจะเป็นปิ่นเพชรก็ได้ หาแต่แนวมีราคา ไปใส่ซื้อให้หมอลำ เอาแล้ว บอกกันว่าเสียงอื่นบ่ได้เด้อ เสียงบ่ ถ้าไปเอาเสียงว่าปิ่นทองบ่ได้เด้อ
เออ เออ
มันคนบ่ฟังเด้จังซั่น
เออ
ข้าเองเสียงว่าปิ่นทอง เป็นตัวของเนี่ยนะนวล ข้าพเจ้าเสียงว่าปิ่นทอง เฮ็ดเสียงแหบนี่ ข้าพเจ้าเองชื่อว่าปิ่นทอง ไม่ได้จะว่าตกอยู่กลางพุ่นน่ะ ไม่รู้กระท่อมไปยังบ่รู้นะ จะนำผู้เบาให้เลยเนาะ ต้องได้ว่า บ่ได้ว่าบ่ขึ้นมาเลยนะ เวียที่ถือ ตกแต่งเนื้อประดาเครื่องสำอางไว้ว่าป้าด่วนเร็วประลันฟ้า ผ่านตอนนั้นก็เลยลังไปสา กะยังสังกะกะด่วนก็ไปกะไว้ฝ่าวเล่น ละเจ้าไว้มาฝ่าวฟังบ่ได้หยุดได้ยังกะลังกะนานตานได้ แล้วได้เลยลวงไปสา คลาสาพากะคอยไปไว้ฝ่า ว เชิญเอา เชิญตาม เชิญเอานะ เชิญนะ ตามข้าพเจ้ามานะ เอ๊ะ ไปเลยดิ ส่ำนี้เด้ มันก็ได้เรื่องตัวคนลำเนาะ ซุมื้อโอ้ย สุดได้ขอซุ่มได้ 55 เพลง บอก เดินไปหาพ่อ พ่อนั่งถ่าจะไปนอนสามตื่นบ่ฮอดอยู่
จนลืมว่าลำเรื่อง
เออ หกคนเต้ยหกก่อนจะว่าเนาะ พอพญานั่งถ่าเนี่ย
เออ
สัวลูกสิมาฮอด
เอาจะไปจักเที่ย
เอาสี่เที่ยพุ่น
โอ้โห
เนี่ยแหละมันก็เลยบ่ได้เรื่องได้ราว
เออ
ผู้เฒ่าก็เลยสั่นสาดหนี เหลือแต่พวกเต้นอยู่หน้าเวทีตอนหมอลำซุมื้อ
เออ
อันตัวเห็นนะ <laughs> แต่ว่านักเทศน์นี่ จังเทศน์จังหวัดเดียวนี่ คนฟังหลายหลายนี่ มันบ่นักเทศน์เพิ่นบ่ห้ามนี่ บ่ เพิ่นบ่ห้ามนี่ว่าคนหลายคนน้อย มันบ้านข่อยไปลำบ้านนั่น มันคำป้อม มีคนฟังมา 10 คนนี่ล่ะ บ่ข่อยเซา มีข่อยผู้เดียวซ้ำ เซาหมอลำลำบ่ได้เด้พะน่ะ แงกไปทางเต้น เต้นหมดนักเทศน์เพิ่น สี่เต้นเต็มหม้อกอกผู้เฒ่าว่า
เออ
บ่บอกพระเซาเว้ย
คนละมาตรฐาน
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 โอ้ นี่มันเป็นของจันลงไว้เพื่อลูกเพื่อหลาน เจ้าเคยเห็นอันนั้นบ่ แม่แก้ว
แม่แก้ว
เออ แม่แก้วไปกับพ่อใหญ่ศรี พวกกับเมียกันเลยเฒ่าๆ มักหมอลำ
อ๋อ
คณะรัตนศิลป์นี่แหละ พ่อใหญ่ศรีว่าคณะศิลป์มาไปปูสาดเทเว่นพุ่นนี่
เออ
แม่แก้วบ่ได้ไปจักเทื่อ เออ บ่ก็เลยครับเด้อ พวกก็เลยตอนนี้ตกไปแล้วพ่อใหญ่แก้ว พ่อใหญ่ศรีไปแล้ว ปูสาดคนหน้าคนเมียพุ่น เมียก็ เอาไปแล้ว เขาจะตายมันเอาพุ่นน่ะ ปูสาดทางหน้าหมอลำพุ่นละ ว่านะ เมียก็นอนนี่เฮียนไปแล้ว ต้องก็โจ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  คือเจ้าเลยไปฟังลำ
โจโจโจ
นั่งสูบยากอกโทษผมมือนี่ ก็จะเอาลำ พอยังมื้อเช้ามาฮอดมื้อเช้าปั๊บเด้ นั่งฟังเอาเรื่องเอาราวนี่
เออ
เขาลำอย่างไรเมื่อคืนเนี่ย เอาตัวแก้วถามเท่านี้ ถามตัวซีเนี่ย อ่ะ โอ้ย เขาลำเรื่องเดียวละ ขนาดนั้นก็ได้ เรื่องไหนเรื่องเดียวอ่ะ ก็เรื่องนั้นละ เรื่องนั้นละ นั่นเรื่องอะไรไม่เรื่องหยังเลยเดี๋ยวนี้ ฟังแล้วบ่เรื่อง ฟังเขาจะแกงหยังก่อนนะเมียว่า ฟังก็บ่เรื่อง ไปเต้า ฟังก็ฮอดเพิ่นน่ะ คือลำเรื่อง เรื่องลำเขาว่าได้ขี้ไล่ตายมาแท้ โอ้ย ข่อยบ่อยากเว้า ก็ลำเรื่องนะ เรื่องเก่าเขาละ เรื่องไหนหน่อยนี่ โอ้ย เรื่องอีแก้วหน้าม้า พะนะ เมียซื้อมาแก้วเชียนเลย ว่าตัว <laughs> เมียซื้อมาแก้วเลย เขาลำเรื่องอีแก้วหน้าม้า เท่าหา โอ้ย ลำแต่อีแก้วหน้าม้าแท้ เขาก็ลำเรื่องบักสีหน้าหมาแน่ <laughs> ผัวเมียบ่บอกกันทันกันเลย
เออ
หมดพอดีแล้วครับเวลา ท่านที่รักและเคารพ อย่าลืมเด้อครับ <laughs> สุปญญาแชนแนล ขอให้ท่านผู้ดูผู้ชมของพ่อที่ของพะเยา ให้ท่านมีความสุขสบายนะครับ หายจากโรคจากภัยทุกชนิดเลยครับเด้อ เงินคำกำแก้วหลั่งไหลเข้ามาสู่เย้า คือเงินเงินทองนี่หามีแต่ผู้มันผู้ขี้คร้านหาได้ก็บ่มีลูกหลานเอ้ย คิดเบิ่งเอา มีเงินมีคำส่งไปให้พ่อแม่ใช้เด้อ อยู่ต่างประเทศก็ได้ อเมริกา สหรัฐ พลอังกฤษเลยครับ รัสเซียหยังกันซะแหละครับ ในต่างประเทศ เป็นต้นว่าเกาหลีใต้ เกาหลีเหนือ พม่านี่ครับ มื้อนี้ครับ ว่าจะไปอย่างนี้ก็คือ สปป.ลาวเฮานี่แหละ ก็บ้านพี่เมืองน้องกัน พม่า เวียดนาม กัมพูชานี่ครับ ฮักกันแพงกันไว้แต่เฮาเนาะ ในเขตเอเชียของเฮาเด้อ มื้อนี้ครับหมดเวลาพอดีกับพ่อสุพยาว พร้อมด้วยพี่ชายใหญ่ หมอแคน อายุ 90 ปี พ่อยาวก็อายุ 77 ปีแล้วครับ มื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ